ต่อมา เอ๊ะ โอ้ยเว้ยยืนนี่ก็ไม่ดียืนหันก็ไม่ดี มันหยังของมึงวะเหรอ เฮ้ยยังนะครับ มึงมาอยู่มากวนกับกูเด้อเฝ้าไปไกลๆแล้วมึงอะ หาเรื่องนี่หาเรื่องบ่ ไม่ได้หานะครับไม่ได้หาครับขอโทษนะครับ มึงจะแหย่กูเลยแม่บักคาเนี่ยมึงจะโจกกระเป๋ากูบ่มึงจะล้วงกระเป๋ากูบ่ฮะ เอ๊ยยุงไว้บางนี่ไหม นี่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 เหยียบมึงเลยนี่นี่มึงที่เป็นยังไง ป้าโทป้าโทมึงกล้าเฮ็ดพอมึงบอกมึงจักบอกกูเป็นไผฮะฮะกูต้องเข้าไปก่อนเตียงนอนเป็นของกูก่อนกูต้องนอนพักผ่อนก่อนหมองนี่เป็นโรคลำไส้มึงรู้จักบ่ฮะมึงอย่ายุ่งมึงอย่ายุ่งกูก่อนกูก่อน เอ้ยเอ้ยอ้าวมึงมาทันหอดมองนอนมึงมาสิฝ้าวนอนไว้แต่บักคานี่ไหม เสียเตียงนอนเตียงนอนเอ้าเฮ้ยเอ้าโอ้มันไปเหมือนหรอ ฮ่า พวกนั้นมันสิมานอนพักเถียงเขามาได้อ่าจ่ายเงินมาจ่ายเงินมาค่าเตียงนอนเฮ้ยจ่ายมันพ่อได้ไหมล่ะห้าบาทนะนะ นี่ครับ <laughs> มึงไปมึงไป จ่าย <coughs> บักอันเหม็นเหล่าโอ้ยเนาะฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปเลยครับเออค่าเตียงนอนห้าบาทครับเออ อืม ไม่มึงจะมากินทั่วแล้วมึงจะมาจ่ายบ่ค่าเตียงนอนนะจ่ายมาอ่าไป สวัสดีครับดีครับ ครับ อย่าแกล้งรับมึงอย่าแกล้งรับจ่ายเงินมาบางหนวดดวดไล่ไป ผมเป็นวัณโรคครับ มึงฝากไปมึงฝากไปเดี๋ยวมึงจะติดต่อกูไปไปครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยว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 มึงเป็นอย่างน่ะฮะ เป็นคนครับ เป็นคนกระจายมาแม่คาที่นอนที่นอนบ่มีครับ เอ้ยบ่มีครับ เอ๊ะบ่มีอะไรจังไหนล่ะบ่มีมึงสิมาได้จังไหนล่ะฮะ อืมอืม โอ้เฮ้ยบักคานี่ใจกันแล้วแม่เบ้อ ฮอ โอ้เป็นโรคหืดฮอฮือฮอฮีฮอฮา โรคปากจูเฮ้ยฮามาเนี่ย มึงมาต้องมากวนตีนมึงมาต้องมากวนตีนมึงมีเงินละแกงมาสบายมึงสิหากูปล่อยไปคือบางวังหันบ่เหรอ อย่ายุ่งกับผมนะอย่ายุ่งกับผมนะ บ่ยุ่งไหนมึงอย่ามายุ่งกับกูอย่ามากวนสถานที่พักผ่อนนะ ขอโทษนะครับผมไม่มีเงินอีหลีครับแต่ผมนอน มึงไปมึงไป เนี่ยยายาครับยายาอย่าส่งท้ายแบบนั้นผมบ่มักนะครับเอ้ยนี่วันประคานจะดึงหนวดกู ฮะเอาเอา คุณตำรวจครับเฮ้ยบัตรว่าจะปัดโอ้บักฮานี่คือคล่องแต่นี่แน่คล่องดีบ่แต่มึง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปก่อนเลยนะกูนะ อ๋อ อย่านะมีอะไรมาสิ นะกูบ่มีเลยมึงมีบ่ เออใครแน่มึงยังมีห้าบาทด้วยเฮ้ยยังไม่เคยจักรจี้เว้ย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ จำได้นี่ว่านี่จะกี่พ่อกันในคุกนี่ว่า แมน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  โตเป็นมาจากไหนอะฮะ โตประกอบอาชีพอย่างทุกมือเนี่ยฮะเขาปล้นเขากินเนี่ยเขาปล้นเขากินตัวปล้นเขาบ่ร่วมมือกันบ่สองคนเขาร่วมมือกัน มันอย่าปืนมาจี้กู เฮ้ยสองมือ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบบ่ อ่ะตกลงตกลงตกลงร่วมมือกันปล้น เข้าบ้านนี้เลยไปเร็ว มันเป็นยังว่าสองคนเนี่ยฮะมีพิรุธด้วย นี่ ค้อนค้อนค้อน นี่นี่บ้านนี้รวยนะเดี๋ยวงัดบ้านนี้เลย เข้าไปเก็บทั้งหมด ค่อยๆค่อยๆค่อย นี่ละเข้าไปเข้าไปแม่เข้าไปเลย ๆเดี๋ยวเอาไว้กูกำลังปอดอยู่ เฮ้ยมึงจะมาเฮ็ดหมวกเต้นอยู่นี่เข้าไป พฤติการที่บนนาไว้ใจ อืมเดี๋ยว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 ก่อน เอ้ยโอ้บ้านทันสมัย เปิดบ้านโดยเครดิตการ์ด เอาบ่มีการ์ดเปิด มันจะเปิดได้จังไหนวะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยมาอ๋อนี่นี่การ์ดการ์ดรุ่นใหม่นี่เนี่ย เฮ้ยงัดหน้าต่างนะเอ้ยค่อยๆเนี่ยนะโอ้ยเอ้ยมันไม่ต้องห่วงหรอกนะสบายแล้ว มึงจะตอกแห้งหลายตอกค่อยๆเออมาตอกตีนกู มึงอย่าห้องแห้งมึงอย่าห้องแห้ง มาคานี่มึงนะโอ้ยใส่หูจะบาดเนี่ยอ้อเสือค้อนมาตีตีนกันเนี่ยมึงเบา เงียบเงียบ ๆนั่น นั่นแล้ว แม่นแล้วบักสองคนเนี่ยฮะมึงงัดบ้านเขาบ่ฮะ มันคือบ่ออกวะเฮ้ยมันเป็นยังไงวะฮะอ๋อคนตำรวจครับ เอ้ยบ้านผมเปิดบอกครับมันเป็นยังไงครับพวกครับ เฮ้ยมันเป็นเรื่องแปลกนะครับเนาะ นี่นี่ค้อนนี่นี่ ค้อนบอกอ๋อนี่ตำรวจยุง เออเก่งเว้ยมึงเก่งเว้ยเออมึงเก่งหลายเว้ยงัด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  งัด เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันคือเปิดยากแต่ว่าไปหาบ้านหลังอื่นซะอย่างเหรอ เอ้ยเว้ยมันน่าเปิดยากแบบนี้เลยนี่วะ เอ้าโถ่เอ้ยงัดแทบตายให้เข้าประตูนี่ อ้าวประตูเปิดได้บ่ เออ เร็วเร็วเร็ว